เพราะความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนั้นเป็นสิ่งที่รอไม่ได้ครับรวมถึงสัตว์น้อยใหญ่ต่างๆที่ต้องการการช่วยเหลือด้วยและตอนนี้ครับผมมาอยู่กันที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนะครับในพื้นที่ตำบลตุยงและยังคงมีผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์อุทกภัยในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้แม้กระทั่งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้เลี้ยงโคนมจังหวัดปัตตานีซึ่งกลุ่มวิสาหกิจนี้ครับเป็นผู้ผลิตโคนมเพื่อที่จะทำการป้อนเข้าสู่ระบบนมโรงเรียนทั่ว3จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันหน่วยเฉพาะกิจสันติสุขครับร่วมกับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ก็ได้มาทำการช่วยเหลือครับอย่างเร่งด่วนการปฏิบัติจะเป็นยังไงเดี๋ยวทุกคนไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ผมชยานนท์ป้องคำครับ เจ้าพนักงานสัตวบาลชำนาญงานรักษาราชการแทนปศุสัตว์อำเภอหนองจิกครับ
ครับผมในส่วนของการเคลื่อนย้ายตอนนี้นี่สภาพของสัตว์เป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม สภาพสัตว์ตอนนี้ก็คือแช่น้ำมาแล้วประมาณ4วันนะครับแล้วก็มีร่างกายค่อนข้างอ่อนแรงอ่อนล้านะครับแล้วก็บางตัวก็มีอาการล้มป่วยไปแล้ว ในการเคลื่อนย้ายครั้งนี้ก็คือจะทยอยใส่รถ6ล้อด้วยนะครับแล้วก็รถกระบะด้วยจะเคลื่อนย้ายไปที่ ตลาดกลางปศุสัตว์ชายแดนภาคใต้ครับ
แล้วก็ตรงนั้นก็คือจะมีสัตวบาลคอย
มีครับมีทั้งนายสัตวแพทย์แล้วก็สัตวบาลคอยเลี้ยงคอยดูแลครับ ครับโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณหน่วยเฉพาะกิจสันติสุขนะครับแล้วก็กองร้อยอาสารักษาดินแดนนะครับของอำเภอหนองจิกมา ณ ที่นี้ขอบคุณครับ